ตัวเองเอาไว้ค่ะ บางตอนนี้คือเรามา
คือเรามาปลูกต้นไม้
อืม
เสริมบริเวณที่ถูกทำลาย
ค่ะ
ครับ โดยใช้พื้นไม้ท้องถิ่น
อืม
เช่นต้นสม
ค่ะ
เพราะเหมาะสำหรับพื้นที่นี้
แล้วเรารู้ได้ไงว่าต้นแสมมันเหมาะสำหรับพื้นที่นี้โกงกางเหมาะสำหรับพื้นที่นี้หรือว่าเราดูว่า
ก็มัน คือมันมัน คือมันดูพื้นที่พื้นที่แห้งจะเป็นพวกต้นถั่วต้นสม
ค่ะ
และพื้นพื้นที่ที่ เป็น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 โคลนนะเป็นเลนอ่ะ
ค่ะ อืม
ต้องปักต้องต้นกงกลาง
อืม
พื้นนี้เป็นเป็นคล้ายๆต้นตะกรวดอ่ะ
ค่ะ แล้วต้นแสมเวลาเราจะมาปลูกเนี่ย เราใช้
ก็ใช้ฝักครับ
ฝักหรือใช้อะไร
ใช้ฝัก
แล้วเราเอามาจากไหนคะฝัก
เพราะ ก็ไปเก็บจากเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเก็บกันแล้วก็เอามาปลูก
ลำต้นนี้ครับ เข้าไปเก็บกันครับ ครับ
ไอแต่ละต้นหรือว่าอายุของต้นไม้ค่ะ กว่ามันจะโตใช้เวลาหลายปีไหมคะ
ก็หลายปีเป็นสิบสิบปี
บังบอกว่าเวลาเราปลูกป่าสมบูรณ์แล้ว พวกกุ้งหอยปูปลา จะเริ่มมาอยู่อาศัย เพราะเป็นบ้านของมัน พร้อมกับชี้ให้เราดูหอยน้ำพริก หอยจุ๊บแจง ที่เกาะอยู่ตามกิ่งแสม น้ำเสียงบอกเล่าที่ปนด้วยความภาคภูมิใจนี้ เรียกรอยยิ้มและกำลังใจให้กับเรา ในการลุยเข้าไปในป่าชายเลน เพื่อเก็บฝักแก่ของต้นแสม นี่ฝักต้นแสม
ครับ
เวลาเราปลูกปลูกยังไงคะ
คือคือเราปลูกคือน้ำหนักถ่วงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เวลาน้ำขึ้นมันจะไปก็ตามน้ำอ่ะ
อืม
ลูกก็เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอ่ะ
ค่ะ มันก็จะหล่นลงใต้ต้น
น้ำหนักหล่นปั๊บปักเลย
อ่า
แล้วก็ต้องต้องดูนะว่าจะอ่อนหรือแก่มันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ปลายเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าข้อขอบเหลืองนี่คือแสดงว่ามันจะรอจะหล่นแล้ว
อืม
มันแก่แล้วเห็นไหมอยู่แบบนี้
อ๋ออือฮะ
เห็นไหม นี่ยอดของมัน มันจะขึ้นประมาณใบสองใบก่อน
อืม ค่ะ
เนี่ย คือถ้าเราเอาแบบตะกร้าแบบเป็นต้นมาปลูกเปอร์เซ็นต์ตายเยอะถ้าแบบนี้
อืม
รวด
รอด
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
เพียงเราหย่อนไปนิดนิดหนึ่งนะเพียงรากติดนิดเดียวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
รวด
รอด เราปลูกปักตรงไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปปลูกแถวนู้นเดี๋ยว
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝักกันก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
ให้เยอะกว่านี้อีก
ค่ะ ใช่ไหมเนี่ยได้ใช่ไหมที่แบบเหลืองๆนั่นตัวเอง
ครับได้ได้หมดครับ อ่าแต่เหลืองเหลือง ลดภาวะโลกร้อนอย่างดีเลยเนี่ยดึงเหลืองดึงได้หมดเลย
อ๋อ ออกแค่นี้ก็ได้แล้วนะ
ได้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 หมดครับ
แต่นี่ใหญ่
ยิ่งยิ่งเอาได้มากปลูกหลายได้หลายต้น
เออนะ
ได้บุญเยอะ
ใช่ใช่ได้ปุนเยอะ ฝักแสมเต็มมือค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูก
มาปลูกครับ
วิธีการ
ยาวหัวลง
ยาวหัวลง อ๋อที่บางบอกมันจะมียอดอ่อนออกมา
คือเราอ่า คือน้ำหนักถ่วงมันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมเพียงคือเราหย่อนแบบนี้ ดินปักตรงนี้นิดหนึ่งเห็นไหมโอเคเห็นดินได้แล้ว
เหมือนดำนาเลยหรือเปล่าบัง
พยายามเอาให้เป็นแถวมันจะสวยมันดำนาเลยมันดำนา
ค่ะ แล้วแล้วระยะห่าง
ห่างประมาณสักสักสัก คืบสองคืบก็ได้
คืบสองคืบ
โอเคครับ ไม่ต้องปักแรงๆว่าจุ่มให้นะอยู่นี่นี่
อืมโอเคโอเค
แล้วก็ไปให้เป็นแถวเลย
ค่ะ
ครับก็ลึกนิดเดียวเองไม่ต้องเยอะอ่านั่นแหละย้ายย้ายก่อนแรงๆมันจะช้ำ มันก็เจ็บเหมือนกันนะ นี่นะ
เมื่อได้ฝักแก่ของต้นแสมมามากพอแล้วฝักเหล่านี้ก็จะถูกนำไปปลูกด้วยวิธีง่ายๆ แค่ปักลงไปในเลนให้ลึกพอที่ฝักสามารถยึดกับพื้นเลนได้ แล้วอีกไม่นานฝักแก่เหล่านี้จะเติบโตกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าชายเลนผืนใหญ่ เดี๋ยวปีหน้าค่ะเราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าฝีมือการปลูกต้นแสมของเรานั้นจะใช้ได้แล้วก็มันจะรอดสักเท่าไหร่แต่ว่าบางบอกว่าถ้าปลูกแบบนี้รอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
การ ปลูกป่าเพราะปลูกป่านี้เรารู้คุณค่าของป่าชายเลนเมื่อ ปีทุ่นห้าที่ว่าตาไปแต่เล่นเล่นตะลุมผูกกับ แต่ชาวบ้านก็บางมาปัดนี่ไม่ได้ที่ให้เลยต้นไม้ต้นต้นอุ๊บไม่หลบลมละนี่นานัดแต่บ้านไม่ที่ให้เพราะว่าต้นไม้มันบังอยู่อันมักปัดนะนะมื่นลานราคาเรก็ยังแพ้คุณค่าป่าชายเลน
จากสายตาของคนนอกพื้นที่ชุมชนมุสลิมบางพัฒน์วันนี้ ยังเป็นชุมชนที่เปี่ยมเสน่ห์ทั้งจากความอุดมสมบูรณ์เป็นธรรมชาติของทรัพยากรและผู้คนที่เต็มไปด้วยมิตรไมตรีเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยว มาที่บางพลัดคราวนี้ค่ะเราก็ได้มาพักที่โฮมสเตย์ของพี่อารีนะคะและตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันพอดีพี่เขาก็จัดอาหารทะเลเยอะทีเดียวไว้ให้เรารับประทานกันเดี๋ยวทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
คนที่มาที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าเขามาพักที่โฮมสเตย์ที่บ้านบางพัดเหมือนเสมือนว่าเขาได้มาพักอยู่บ้านญาติของตัวเองเพราะเราถือว่านักท่องเที่ยวที่มาไม่ใช่คนอื่นไกลเขามาเยี่ยมเราเป็นญาติของเราค่ะ
วิถีมุสลิมบ้านบางพัดทุกวันนี้ผู้คนอยู่กันอย่างไมตรีสุข ต่างมีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างปกติท่ามกลางโฮมสเตย์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆทุกวันจะมีคนต่างถิ่นเดินทางมาเยือนบางพัด แวะพักรับประทานอาหารชื่นชมกับธรรมชาติรอบตัว รวมถึงสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชน บางพัดเป็นชุมชนมุสลิมค่ะ วิถีปฏิบัติของชาวมุสลิมก็คือการมาทำละหมาดในแต่ละวัน ช่วงที่เรามาค่ะเป็นช่วงของเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงค่ำ พี่น้องมุสลิมทุกคนค่ะก็จะเพิ่มการละหมาดตะละแวะเพิ่มขึ้นจากการละหมาดปกติในแต่ละวันด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจับกั้งกันนะคะโดยมีบังหมาดพาไปค่ะบังหมาดบอกว่าถ้าเกิดเราได้กั้งวันนี้เยอะๆนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าชุมชนบริเวณโดยรอบบางพัดยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ เดินไม่ยากนะคะแต่ว่า เป็นเลนสักครึ่งขาแล้วค่ะตอนนี้
จับแน่นๆ
อีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่คือการจับกั้ง หน้าตากั้งจะเป็นอย่างไรและกว่าจะได้กั้งมาสักตัวต้องทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวจะพาไปลุยถึงที่อยู่ของกั้งเลยค่ะ บางขั้นเทพอ่ะ
เออแกเดินไงไม่เกินหน้าแข้ง โคตรโปรเลยอะ
โคตรโปเลย
คือเวลาเขาหากั้งแล้วก็แบบ
ไวๆ
ช้าคนอื่นก็ไปกินหมด
แข็งแรงก็ว่าต้องเดินให้เร็วกว่าเพื่อนน้องอยู่นะน้อง
จากที่เราพยายามเดินผ่านเลนจากเรือมาถึง บริเวณที่น้ำแห้งที่บังบอกว่ามีกั้งแล้ว คราวนี้เราก็เจอรูกั้งแล้วใช่ไหมคะบัง
ครับเจอแล้วครับ
เอ๊ะแล้วแล้วรูสองรูมาต่างกันยังไงคะ
ไอ้รูข้าวนี่มันจะมันจะโตกว่า
อ่า
ไอ้รูออกมันจะเล็กกว่าเห็นไหม
อ่าแล้วเวลาเราจับ
คือเราพยายาม เอามือเนี่ยปั๊มปั๊มน้ำที่รูใหญ่เนี่ยมันจะมันจะออกจากจากรูเล็ก
ค่ะ อ๋อ
รูขึ้นมาเลย
งั้นงั้นบังปั๊มน้ำรูใหญ่เดี๋ยวหนูคอยจับที่รูเล็ก
แต่มือมือมือลงมาเนี่ย
ค่ะ
คอยดู เห็นไหมยังยังไม่ออกยังไม่จับอ่ะ ปั๊มมันจะมันจะไม่เห็นเห็นหนวดออกมาเลย ผูมาแล้วผูมาแล้วผูมาแล้วเห็นหนวด
นั่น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 
เออ
หัวมันไม่เป็นไรใช่ไหมมา
มันมันอ่าใช่อ่าโอเค
นี่ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว ถ้าใครซื้อถ้าใครบอกว่าซื้อกั้งแล้วแพงนะคะ ไม่แพงค่ะดูกว่าจะได้หนึ่งตัว มันยากมาก
เชื่อครับเชื่อ
เชื่อปะ
เพราะนั้นอยากกินกั้งเยอะ
เพราะฉะนั้น อย่ากินกั้งเยอะ ชาวบ้านเขาเหนื่อยจริงๆกว่าจะจับได้
ไอตัวนี้มันเปรี้ยวเว้ย
ไม่กดออดเรียกมัน
บางเจอยัง
มันรู้เว้ยมันเลยทำอุโมงค์ลับไว้
ตอนเช้า นี่นี่
อ้า
ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่
อุโมงค์ลับไว้นี่ขุดหลุมใหม่
แต่รูซะ
รู้ไหม
ต้องขาแล้วล่ะเปิ้ล
เวลาจับ เวลาจับ